เทคนิคการจำมีหลายหลายอย่างหลาย จะพูดว่าไงดีอะเทคนิคทั้งการจำคำศัพท์จำไวยากรณ์จำคันจินะคะมันมีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่เราจะเลือกใช้แบบไหนตามความถนัดของตัวเองด้วยอ่า aoysensei บอกเอ่อเทคนิคนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับน้องๆบางคนหรือว่าน้องๆบางคนก็อาจจะใช้ได้ผลนะนะคะแล้วแต่คนด้วยนะคนเราไม่เหมือนกันบางคนอะ บางคนนั่งอ่านเงียบๆมีสมาธิจดจ่ออยู่กับตรงนั้นจะทำให้จำง่ายแต่บางคนเนี่ยอ่านคนเดียวเงียบๆไม่รู้เรื่อง <laughs> จะต้องอ่านกับเพื่อนๆอ่านในที่ที่มีเสียงดังอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคที่ aoysensei แนะนำนะคะว่า aoysensei ใช้กับตัวเองใช้มาแล้วเซนเซคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นทางมันเป็นวิธีจำคำศัพท์ที่ได้ผลนะคะแล้วก็น้องๆก็เอาไปปรับใช้ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะเออธรรมชาติของคนเราหนึ่งคนเนี่ยในการรับรู้ภาษาในการเรียนรู้ภาษามันมาจากการฟังเป็นทักษะแรก อ่านึกออกไหมเราลองนึกถึงตอนเราอายุสามขวบค่ะจำได้ไหมเคยใช่ปะ <laughs> เคยอายุสองสามขวบแล้วเพิ่งหัดพูดไหมเอออันนั้นแหละค่ะการค่ะในการเรียนภาษาที่สองเรียนภาษาที่สามก็แล้วแต่เซคิดว่า เออมันน่าจะเริ่มจากการฟังแรกๆอาจจะยังฟังไม่รู้เรื่องนะคะแต่อยากให้ทำไป ตลอดเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะคะเอ่อเราจะมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะมีการปรับ มันจะทำให้เราฟังไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะชินเองนะคะอ่ะ aoysensei แนะนำว่าเวลาเรียนนะคะให้ฟังซีดีนะซีดีหนังสือเรียนตำราเรียนที่มีซีดีประกอบมาให้ด้วยถือว่าเป็นตำราเรียนที่ดีมากเลยนะคะ น้องๆเปิดซีดีนะคะแล้วก็ฟังเริ่มจากฟังคำศัพท์มันจะมีมันจะมีพูดคำศัพท์ทีละคำทีละคำอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นมินาโนะนิฮงโกะใช่ไหมมันก็จะเริ่มต้นโดยบทที่หนึ่งวัตชิวัตชิตจิอะไรพวกนี้ใช่ป่ะเออนะคะก็เปิดตรงที่เป็นคำศัพท์ก่อนขอแบบเป็นง่ายๆสั้นๆหรือว่าใครที่เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะไอตัวที่มันเป็นอักษรที่ดังนะคาตาคานะน่ะอืมฟังด้วยฟังด้วยถ้าใครเรียนกับเซนเซที่เป็นชาวญี่ปุ่นอันนี้ก็ได้เปรียบเรื่องของการฟังเนาะแต่ว่า แน่นอนแหละเวลาอยู่ในห้องเรียนอะเซนเซเขาพูดได้รอบเดียวนี่ถูกถูกปะเซเขาพูดได้รอบเดียวเสร็จแล้วถ้า กลับมาบ้านเรามีซีดีที่จะฟังอีกมันก็ทำให้เราเขาเรียกอะไรอืมคุ้นเคยกับเสียงเหล่านั้นน่ะนะคะแล้วเวลาเราเปล่งเสียงพูดออกมาเนี่ยฝึกเยอะๆด้วยอ่าฝึกเยอะๆด้วยมันก็จะทำให้เราค่อยๆพูดเป็นจากหน่วยเสียงเล็กๆนะไปจนถึง เรูปประโยคได้นะคะฟังซีดี ฟังอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> ไงเออฟังอย่างเดียว ไม่ได้ฟังแล้วก็ต้องออกเสียงตามด้วยนะคะฟังแล้วออกเสียงตามดังๆเลียนแบบนะออกเสียงตามให้เหมือนมากที่สุดผลที่ได้จากการทำแบบนี้นะทำซ้ำไปเรื่อยๆนี่หมายความว่าลิงโกะตัวเดียวนะอาจจะเป็นหลายๆคำอะค่ะแล้วเราก็ฝึกในการเปลี่ยนในการนึกภาพนั้นไล่ขึ้นมาเรื่อยๆทีละคำทีละคำนะคะผลที่ได้จากการฝึกแบบนี้นะคะหนึ่งน้องจะเป็นคนที่ฟังเก่ง นะคะน้องจะเป็นคนที่ฟังเก่งในที่สุด ถ้าทำไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอะไรคะน้องฝึกฟังจากคำสั้นๆถูกไหมฟังให้คล่องแล้วพอคำคำนั้นเนี่ยมันไปในมันไปอยู่ในประโยคยาวๆมันก็จะทำให้เราไม่ได้รู้สึกยากอะไรละใช่ป่ะเพราะเราชินกับคำคำนั้นแล้วคำอ่ะแต่ละคำมันก็ไปอยู่เรียงเรียงกันใช่ไหมเออน้องจะชินมันก็จะรู้สึกว่าไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยลองฟังคำศัพท์สั้นๆเลยไปฟังประโยคยาวๆใช่สิจ๊ะมันยากแน่นอนนะคะเออนะฝึกฟังแบบนี้ฟังจากคำศัพท์ง่ายๆสั้นๆแล้วก็ไปฝึกฟังประโยคยาวๆ เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมน้องๆหลายคนเจอปัญหา ในมินาโนะนิฮงโกะ เล่มแรกบทที่หนึ่งมันพูดเร็วมาก <laughs> ไม่รู้มันจะพูดเร็วไปไหนนะคะมันพูดเร็วมากจนเราฟังไม่ทันเพราะอะไรเพราะอะไรเราถึงฟังไม่ทันเพราะนี่คือก้าวแรกของเราถูกไหมคะแน่นอนเป็นธรรมชาติที่ทุกคนฟังไม่เข้า ฟังไม่ทัน เป็นธรรมชาติเหมือนกันทุกคนแต่น้องบางคนอย่างนี้ค่ะฟังไม่ทันแล้วก็ ลุกเดินหนีไม่เอาไม่ฟังอันนี้คือยังไม่ได้พยายามนะคะ เออถ้าเราฟังรอบที่หนึ่งไม่ทัน ฟังรอบที่สองสิจ๊ะฟังรอบที่สองไม่ทันฟังรอบที่สามสิจ๊ะฟังรอบที่สามไม่ทันสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบมันจะฟังไม่รู้เรื่องให้มันรู้ไป ทำแบบนี้ นะคะทำแบบนี้แล้วในที่สุดน้องจะเป็นคนที่ฟังเก่งอ่า อันที่สองผลที่ได้จากการฝึกแบบนี้นะคะสำเนียงก็จะเป๊ะด้วยอ่าน้องๆหลายคนถาม aoysensei เรียนเอ่อเรียนประเทศญี่ปุ่นไปเรียนที่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้ว เออ <laughs> aoysensei อยู่ญี่ปุ่นกี่ปีเปล่าจ้า aoysensei ไม่เคยเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะแล้ว aoysensei ก็เอ่อนานสุดที่อยู่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งอาทิตย์ <laughs> นะคะ aoysensei อยู่ญี่ปุ่นนานสุดหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ไม่เคยไปอยู่ไม่เคยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเลยแต่ทำไม aoysensei เป๊ะอ่ะ <laughs> นี่แหละ aoysensei ก็เนียนแบบนี้นะจ๊ะเลียนแบบเออเลียนแบบไปขำๆฮาๆน้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมันแรกๆเนี่ย aoysensei ออกเสียงไม่ถูกหรอกนะแต่ว่ามันมันกับมันมันมันคือยังไงอ่ะมันคือเราสนุกกับมันอ่ะเราเล่นกับมันนะคะเออนะคะเราก็ฝึกออกเสียงตามเจ้าของภาษาเขาเราพูดซ้ำๆหลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบมันก็จะทำให้เวลาเราพูดออกไปอีกทีนึงเนี่ย มันชินไงมันออกไปเองอัตโนมัติ นะคะออกไปเองอัตโนมัติเอ่อ แล้วมันก็จะเป็น เป็นภาษาที่เราได้ยินมาใช่ป่ะเออนะคะ ผลที่ได้จากการฝึกแบบนี้ข้อหนึ่งน้องจะฟังเก่งข้อสองสำเนียงเป๊ะอ่าอันที่สามเนี่ยสำคัญเราจะจำคำศัพท์คำนั้นได้เร็ว แล้วก็จำได้นาน นึกออกไหมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันไม่ต้องผ่านกระบวนการแปล เออไอสิ่งเนี้ยทำให้น้องๆที่เรียนภาษาเนี่ยเอ่อเป็นอุปสรรคเลยนะคะมันไม่ต้องผ่านกระบวนการแปล อืมถ้าเราผ่านกระบวนการแปลเนี่ยสมองเราจะเหมือนกับจะทำงานหนักขึ้นน่ะนึกออกไหม Apple เนี่ย เอ่อภาษาไทยอะไรคะ หืม <laughs> เออ Apple ภาษาไทยคืออะไรคะ มันไม่มีไงมันไม่มีเราก็เลย เราก็เลยพอนึกถึงภาพ ผล Apple นะคะเราก็พูดออกมาได้ว่า Apple ถูกไหมเออเราไม่ต้องไปผ่านกระบวนการแปลนะคะแบบนี้จะทำให้เราจำได้เร็วแล้วก็จำได้นานกว่านะคะนึกภาพคือใช้ จินตนาการเยอะๆเออเวลาเรียนภาษามันต้องจินตนาการเยอะๆนะคะ เทคนิคนี้เนี่ย aoysensei ได้รับมาจาก ครูที่สอนภาษาจีนได้มาจากเหล่าชื่ออ่าหวังเหล่าชื่อตอนที่เซนเซเรียนภาษาจีนม สี่อ่าม สี่เซเรียนศิลป์จีนไง ซึ่งเป็นชาวจีนเลยแหละนะคะหวังเหล่าชื่อพูดภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นคงจีนหรือเป็นอะไรคะ อ๋อพูดภาษาไทยไม่ชัดเอ่อแต่ว่าเขาก็มีความพยายามแล้วก็เป็นคนที่ขยันนะคะเป็นไอดอลมากๆนะ ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะเป็นครูด้วยอืมแต่ว่าชอบการสอนของเหล่าชื่อมากเราจะใช้ เทปนะคะสมัยนั้น <laughs> ออกปะ สมัยนั้นใช้เทปอะแก โอ้เซนเซ เทปคืออะไรคะหนูไม่เคยแตะเลยไม่เคยเห็นเลยไม่เคยสัมผัสไอไอสิ่งที่เรียกว่าเทปสมัยนั้นเซก็เท่าไหร่อ่ะสิบห้ามั้งเออสิบห้าฝึกภาษาจากเทป นะคะเออเออเรียนภาษาจีนครั้งแรกเนี่ยก็ใช้เทปแล้วตอนนั้นเซนเซก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหล่าชื่อเอ่อย้ำ ตลอดเลยว่าฟังเทปนะฟังเทปทุกวันนะต้องฟังเทปทุกวันนะ <laughs> แล้ว aoysensei ก็บ้าจี้ทำตามชอบชอบเหล่าชื่อเขาไงเออบ้าจี้ทำตามก็ฟังทุกวันทุกวันเช้าเย็นฟังทุกวันแล้วช่วงนั้นเห่อไงเห่อภาษาด้วยนะคะฟังจน เอ่อช่วงนั้นเขามีให้ลองเรียนลองเรียนก่อนช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมเออช่วงซัมเมอร์จะขึ้นม สี่ก่อนขึ้นม สี่เนี่ยน้องเออเขาเรียกว่าอะไรอะนักเรียนที่เลือกเรียนสายจีนซึ่งมันเป็นปีแรกไงเขาก็มีให้ลองเรียนก่อนเอ่อหวังเราชื่อก็มาสอนเนี่ยแหละค่ะสอนแบบเนี้ยให้เทปไปแล้วก็เอาไปฟังนะคะแล้วก็กำชับให้ฟัง เอ่อ aoysensei ก็กลับบ้านไปก็ฟังทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้ววันละไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยฟังจนเทปยานอะนะแล้วเวลาตอบคำถามในห้อง เซไม่ได้เป็นคนเก่งแล้วก็หัวไวอะไรนะ ตอบคำถามในห้องตอบได้เว้ยทำข้อสอบทำอะไรคะแนนดีเว้ยได้เป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบความมั่นใจความภูมิใจมันมาเรื่อยๆก็เลยชอบชอบภาษาจีนมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะคะนะก็เอ่อเล่าให้ฟังว่าหวังเราชื่อก็ใช้เทคนิคนี้ซึ่งตอนแรก aoysensei ก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมจะต้องให้ฟังเทปกำชับให้ฟังเทปทุกวันทุกวันนะคะตอนนี้เข้าใจแล้ว <laughs> นะคะตอนนี้เข้าใจแล้ว เอ่ออีกเทคนิคนึงที่หวังเราเซเอาเอามาจากหวังเราชื่อเลยนะก็คือใช้ภาพถ้าใครดูคลิปเอ่อ คลิป ก่อนหน้านี้ที่ aoysensei เอาลงไว้นะคะจะเป็นภาพที่ aoysensei ใช้รูปภาพในการสอนตอนที่เรียนกับหวังเราชื่อเนี่ย ถ้าไปที่โรงเรียนของของแกนะคะเขาจะมีแบบพวกการ์ดคำศัพท์ที่เป็นทั้งการ์ดตัวอักษรแล้วก็เป็นการ์ดรูปภาพเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้มันเหมือนเด็กอนุบาลไปหน่อยนึงอะแต่ว่ามันได้ผลนะเออนะคะเซนเซจะเออเซนเซไม่ใช่ <laughs> เราชื่อเขาเนี่ยจะมีการ์ดเรียงเอาไว้เลยนะคะเด็กๆก็โซนๆน่ะก็ไปเล่นบ้างคือเล่นบ้างอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยสนุกแต่ว่ามันก็ได้มันก็เกิดกระบวนการเรียนรู้จากการเล่นตรงนั้นใช่ปะเออเซก็ชอบแล้วก็คิดว่า มันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีนะคะแล้วทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งเวลาที่สอนเสร็จทุกครั้งเอ่อเหล่าชื่อเขาจะแบ่งเวลา ช่วงท้ายสุด เขาจะถือเลยนะคะเขาจะถือการ์ดคำศัพท์เซมีการ์ดคำศัพท์อยู่ในนี้เขาจะเอาบัตรคำศัพท์พวกนี้ที่บางทีก็เป็นรูปภาพบ้างบางทีก็เป็นตัวอักษรจีนบ้างนะคะเอามา ให้นักเรียนอ่าน ครั้งแรกเขาจะอ่านเขาจะอ่านนำก่อนหนึ่งรอบเราฟังนี่ก็เกิดจากการฟังใช่ไหมนี่คือการเรียนรู้เกิดจากการฟังเขาจะอ่านให้เราฟังก่อนหนึ่งรอบแล้วเราพูดตามใช่ไหมอันนี้ก็หลักการเดียวกันคือฟังแล้วพูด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 เรื่อยๆแบบนี้ เอ่อซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งอะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทำทุกวันทุกวันไปประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย มันมหัศจรรย์มากเลยรู้ไหมคะ คือบัตรคำศัพท์ที่อยู่ในมือของเราชื่อ เป็น ห้าสิบหกสิบ แผ่นน่ะ วันแรกอ่านตามอย่างเดียวดูภาพแล้วเราไม่ได้คิดถึงคำแปลอะไรเลยแต่รู้ว่า สิ่งที่พูดมันคือไอ้ตัวนั้นเราไม่ได้นึกถึงเลยนะคะแล้ว เอ่อพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผ่านไปสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เราสามารถที่จะ พูดได้เองเลยว่าพอถึงภาพนั้นมามันคืออะไร มหัศจรรย์ไหมเออนะคะพูดได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากนะคะก็เลยอยากจะให้น้องๆนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้อ่ะนะคะโอเควันนี้ aoysensei ก็แนะนำเทคนิคในการจำคำศัพท์ โอเคอันนี้มันมีอยู่หลายปึ้งเลยนะเป็นบัตรคำที่ aoysensei ทำขึ้นเอง อันนี้เกิดมาจากกระดาษ เอ สี่ มองเห็นไหมเนี่ยไฟสว่างเกิน aoysensei บอกแล้วใช้ไฟ แอล อี ดี หนึ่งร้อยหกสิบแปดดวง จะไม่ขาวได้ไงจ๊ะเออแล้วก็มันก็จะแสงจ้าเกินไปเวลาเอากระดาษขึ้นเสร็จน้องไม่เห็น อันนี้เอามาจากกระดาษ เอ สี่ ปกติธรรมดานี่แหละค่ะพับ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 ครึ่งพับครึ่ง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 ไปเรื่อยๆจนมันเหลือขนาดเล็กที่พอใจนะคะก็เอามาเจาะรูอ่าเจาะรูแล้วก็ไปซื้ออันนี้ที่ บี ทู เอส ร้าน บี ทู เอส นะคะเอามาใส่แล้วก็หาหาแบบลูกอะไรนะพวงกุญแจน่ารักน่ารักให้มันแบบน่าหยิบมาอ่านน่ะแล้วก็แยกไว้เป็นหมวดคำศัพท์อันนี้เป็นหมวดหมวดคำกริยานะคะก็เอามาอ่านเองอย่างเงี้ย เออเอามาอ่านเองเออก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆหุยเท่มากเลยนะวันนั้นเซอันนี้ทำสมัยตอนไปเรียนพิเศษ นั่งอ่านรอเข้าเรียนพิเศษก็อ่านไปแล้วก็จะมีพ่อเอ่อผู้ปกครองพ่อแม่น้องๆคนอื่นหันมาชี้ชี้ชี้อะไรเงี้ยมันเท่มากเลยนะคะมันมันทำด้วยตัวเองด้วยอะภูมิใจมากอ่านะคะก็อ่านทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แน่ใจกลัวลืมแล้วก็แอบเขียนคำอ่านไว้ข้างหลังก็ได้เห็นไหมไม่ได้เออ เออเนี่ยก็อ่านไปเรื่อยๆ New in ชิมัส ไทอินชิมัสริวโคชิมัสยาเมมัส นิวกัคุชิมัสริวกัคุชิมัสโนริคาเอมัส ทะเตมัสเห็นไหมเห็นไหม พังคุชิมัสแอบเขียนคำอ่านไว้ก็ได้นะยางแตกยางระเบิดพังคุชิมัส อืมอันนี้ชุบปัตสึชุบปัตชิมามันช่วยจำคันจิด้วยไงเขียนด้วยคันจิไปเลยนะคะมันโดนไมค์เสียงกองแกงกองแกงปะเนี่ย มุกไกมัสใช่ปะคำนี้ไม่แน่ใจ อ่าใช่ด้วยนะบางทีเราอาจจะไม่แน่ใจว่าตัวนี้อ่านว่าอะไรอ๋อถ้าเกิดว่าเขียนคำอ่านแอบเขียนคำอ่านไว้ข้างหลังอะเราก็จะอ๋อ ดีนะเราไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ มันจะต้องใช้เวลาใช้ความบ้าใช้ความเขาเรียกว่าอะไรอะว่างจัดอะนะแต่นี้ก็ทำไว้นานแล้วหลายปีแล้วเราก็ทำเก็บไว้เป็นกล่องๆเลยนะคะก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะ